การรู้อริยสัจ รีบด่วนกว่าการดับไฟที่กำลังไหม้อยู่บนศีรษะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อไฟลุกโพลงโพลงอยู่ที่เสื้อผ้าก็ดี ที่ศีรษะก็ดี บุคคลนั้นควรจะทำอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อไฟลุกโพลงโพลงอยู่ที่เสื้อผ้าก็ดี ที่ศีรษะก็ดี เพื่อจะดับเสียซึ่งไฟ ที่เสื้อผ้าก็ดี ที่ศีรษะก็ดี สิ่งที่บุคคลนั้นพึงกระทำโดยยิ่งก็คือ ฉันทะ วายามะ อุตสาหะ อุตโสลหี อัปปติวานี สติ และสัมปชัญญะ เพื่อจะดับไฟนั้นเสีย ภิกษุทั้งหลาย แม้กระนั้นก็ดี วิญญูชนจะไม่ใส่ใจ จะไม่เอาใจใส่ กับเสื้อผ้าก็ดี ศีรษะก็ดี ที่ไฟกำลังลุกโพลงอยู่ แต่จะรู้สึกว่า สิ่งที่ควรกระทำโดยยิ่งก็คือ ฉันทะ วายามะ อุตสาหะ อุตโสลหี ขมักเขม้น อปปติวานี ไม่ถอยหลัง สติ และสัมปชัญญะ เพื่อรู้เฉพาะตามเป็นจริง ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ที่ตนยังไม่รู้เฉพาะ อริยสัจสี่อย่างใดเล่า สี่อย่างคือ อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรม อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้ ชุดห้าเล่มจากพระโอษฐ์ เล่มที่ 2 อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น หน้าที่ 98